สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ค่ะ เพราะมีหลายๆคนสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของเงินชราภาพ ซึ่งต้องแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบก่อนนะคะ บางคนบอกว่าไปติดต่อขอรับที่ประกันสังคมแล้วไม่ได้ พอสอบถามว่าอายุเท่าไหร่ก็คือเพิ่งจะอายุครบ 55 ปี อันนี้จะไม่ได้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะสำหรับคนที่อายุครบ 55 ปีแล้วจะรับเงินชราภาพตรงนี้จะเป็นสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 กับมาตรา 39 เท่านั้นสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะรับเงินชราภาพได้เมื่ออายุ 60 ปีเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญผู้ประกันตนมาตรา 40 เขาจะแบ่งออกเป็น 3 แผนด้วยกัน นั่นก็คือแผน 1 จ่าย 70 บาท แผนที่ 2 จ่าย 100 บาท และแผนที่ 3 จ่ายอยู่ที่ 300 บาทนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่จ่ายแผนที่ 1 คือ 70 บาท ไม่ว่าเราจะจ่ายมานานกี่ปีจะเกิน 180 เดือนหรือไม่ยังไงก็ตามนะคะ กลุ่มนี้จะไม่มีเงินชราภาพนะ เราต้องเช็คตัวเราเลยนะคะว่าเราจ่ายอยู่เดือนละเท่าไหร่สำหรับคนที่จ่ายอยู่ 70 บาท ไม่มีเงินชราภาพ เงินชราภาพจะมีสำหรับคนที่จ่ายแผนที่ 2 และแผนที่ 3 นั่นก็คือจ่าย 100 บาทกับ 300 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราฟังคลิปนี้แล้วเราจ่ายอยู่แผนที่ 1 70 บาท ไม่ได้เงินชราภาพ อยากจะได้เงินชราภาพขอเปลี่ยนแผนได้ไหม ตรงนี้สามารถทำได้นะคะ ก็คือให้เราไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม แล้วก็แจ้งเขาเลยว่าเราขอเปลี่ยนแผนจากแผนที่ 1 ไปเป็นแผนที่ 2 หรือแผนที่ 3 ก็ได้ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะจ่ายอยู่แผนที่ 3 300 บาท แต่ปีนี้เงินน้อยเนาะอยากจะถอยลงมาเป็นแผนที่ 2 ได้ไหมก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับการเปลี่ยนแผนเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ปีละ1ครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนจาก 70 ไปเป็น 300 ไปเป็น 100 หรือเปลี่ยนจาก 300 ลงมาเป็น 100 เป็น 70 สามารถทำได้ แต่ว่าปีละ 1 ครั้งเท่านั้น และต้องไปเปลี่ยนที่สำนักงานประกันสังคมนะคะและสำหรับเงินชราภาพที่หลายๆคนก็ถามเข้ามานะคะว่าส่งมาตั้งนานแต่เวลาไปขอรับเงินคืนทำไมได้นิดเดียว ตรงนี้ต้องมาชี้แจงก่อนสำหรับเงินชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา 40 แผนที่ 2 ที่จ่ายอยู่ 100 บาทตรงนี้ เวลาที่เขาคิดว่าเราจะได้รับเงินชราภาพเท่าไหร่นะคะ เราสามารถคำนวณได้ด้วยตัวเองเลย นั่นก็คือแผนที่ 2 ที่เราจ่ายอยู่ 100 บาท เงินชราภาพจะได้รับ 50 บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่งนั่นเองนะคะ และสำหรับแผนที่ 3 ที่จ่ายอยู่ 300 บาท เวลาที่เรารับเงินชราภาพก็จะได้รับอยู่ที่ 150 บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่งไม่ใช่ว่าส่ง300แล้วก็ได้คืน300นะคะเพราะว่าเงินที่เราส่งไม่ว่าจะเป็น70 บาท100 บาท300 บาทตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินในส่วนที่เขานำไปใช้ในเรื่องของประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้เมื่อเราเจ็บป่วยวันละ300หรือถ้าคุณหมอให้อยู่บ้านต่อก็คือวันละ200จะเป็นเงินทุพพลภาพเป็นเงินค่าทำศพซึ่งสำหรับแผนที่1กับแผนที่2ตรงนี้ถ้าเสียชีวิตจะได้รับอยู่ที่ 25,000 บาทและถ้าหากเป็นแผนที่3ที่จ่ายอยู่300 บาทตรงนี้ได้ 50,000 บาทเลยสำหรับค่าทำศพนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของประโยชน์ทดแทนแต่สำหรับแผนที่2และแผนที่3ทางภาครัฐเขาก็จะมีการสมทบเงินส่วนนี้ให้เราก็คือเขาก็จะคืนให้คนที่อยู่ในแผนที่2เนี่ย50 บาทก็คูณจำนวนเดือนที่ส่งได้เลยถ้าแผนที่3ก็เอา150 บาทคูณจำนวนเดือนที่เราส่งได้เลยแต่สำหรับคนที่อายุครบ60แล้วบอกว่าไม่ได้อยากได้เงินชราภาพคืนอยากจะส่งต่อเพื่อรับสิทธิประโยชน์ได้ไหมตรงนี้เราสามารถส่งได้ต่อเนื่องไปได้ตลอดชีวิตเลยนะคะไม่จำเป็นว่าส่งถึงอายุ60แล้วจะต้องคืนเงินใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะคะส่งได้ตลอดเรื่อยๆเพราะว่าบางคนบอกว่าเดี๋ยวหลังอายุ60ก็ต้องป่วยบ่อยนอนโรงพยาบาลน่าจะคุ้มกว่าอันนี้ก็ลองคำนวณดูก็ได้เพราะว่าเราจะเบิกเงินสำหรับการที่เรานอนโรงพยาบาลได้วันละ300บาทนะคะถ้าแผนที่1กับแผนที่2เขาจะให้สูงสุดอยู่ที่30วันถ้าหากว่าเราเอา300คูณเนี่ยก็ 9,000 เลยนะคะและถ้าหากว่าเป็นแผนที่3เขาจะให้สูงสุดอยู่ที่90 วันถ้าหากว่าเอา300คูณก็คือสูงสุดอยู่ที่ 27,000 บาทเลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆถ้าหากว่าใครที่คิดว่ารับเงินชราภาพมันได้นิดเดียวส่งต่อดีกว่ารับสิทธิประโยชน์เพราะว่าถ้าหากเราเสียชีวิตยังได้ค่าทำศพด้วยนะแล้วต้องแจ้งก่อนนะคะว่าถ้าหากว่าเรารับเงินชราภาพไปแล้วหมายความว่าเราลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนแล้วเงินค่าทำศพที่บอกว่าจะได้รับ 25,000 ถึง 50,000 บาทตรงนี้เราก็จะไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ